สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม ห้าหกสาม Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง ปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับชะตาชีวิตโดยทั่วๆไปนะคะ ของชาวพฤษภทั้งหลาย ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าในตอนนี้ ดาวศุกร์ดาววาสนาของคุณ จะยังโคจรอยู่ในเรือนการงานนะคะ หรือว่าภพกรรมะ ไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนเนาะ นั่นก็แปลว่าชาวพฤษภชีวิตโดยส่วนใหญ่เนาะช่วงนี้ คุณก็จะวนเวียนอยู่กับการทำงาน ธุรกิจกิจการของคุณเป็นหลักค่ะ และยิ่งคุณมีดาวอังคารย้ายเข้ามาโคจร อยู่ในเรือนการงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานั้น ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าดวงดาวจะบังคับให้คุณนั้นจะต้องขยัน และก็ต้องทำงานหนักมากกว่าปกติ แต่ว่าข้อดีมันก็มีอยู่เยอะเช่นกันนะชาวพฤษภดังนั้น คุณก็อย่าได้กังวล อดทนทำไป เพราะมันจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีนะคะ ที่คุณนั้นจะได้สะสางภาระปัญหา จะได้เคลียร์เรื่องที่มันยุ่งยากออกไป และเมื่อพ้นจากเดือนมีนาคมไปได้ค่ะ เมษายนจะเป็นเดือนที่ดวงชะตาของชาวพฤษภจะได้พุ่งขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด ดีที่สุด ในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ดังนั้นถ้าหากช่วงนี้เนาะคุณรู้สึกว่าภาระก็เยอะ สิ่งที่กำลังแบกรับอยู่ก็หนักเหลือเกิน ยังไงก็ต้องอดทนเข้าไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ แต่เอาละค่ะชาวพฤษภอย่างน้อยที่สุดนะคะ การที่ดาวศุกร์เข้ามาโคจรอยู่ในราศีกุมนั้น จะมีมาตรฐานทางดวงดาวที่เรียกว่าอุจจาวิราชนะคะ ซึ่งก็จะให้คุณให้ผลให้โชคคล้ายๆกับดวงราชาโชคค่ะ เอาล่ะแม่หมอมองว่าในช่วงจากนี้ไปค่ะชาวพฤษภคุณจะมีบุญมีวาสนาที่ดี และถ้าหากคุณได้ลงมือทำในสิ่งใดก็ตาม มันก็มักจะสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นนะคะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นก็คือในราศีมีนตอนนี้ ซึ่งก็เป็นภพลาภะโชคลาภความสำเร็จของชาวพฤษภเอง จะมีดาวหลายดวงเช่นกันนะคะ ที่โคจรสถิตอยู่ โดยเฉพาะคู่ดาวพระเกตนะคะ ที่หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา จะไปโคจรร่วมกับดาวพระราหู เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะบันดาลทั้งทรัพย์ทั้งโชคให้ เมื่อดาวคู่นี้มารวมกันนะคะ ก็เรียกว่าพระเกศและพระราหูนั้นจะมีกำลังที่มากมายมหาศาล และเมื่อโคจรโยกหลังลัคนาเกิดในภพลาภะนั้น ก็นับว่าจะช่วยหนุนนำหนุนส่งให้ชาวพฤษภนี่ล่ะค่ะ คุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา บุญกุศลที่เคยสร้างเคยสะสมมา จะนำพาให้เจ้าชะตา จะได้พบกับความสุขความเจริญ ความสมหวังชีวิตในช่วงนี้ถือว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะเฮงจะปังจะโดดเด่นดวงดี หลายคนก็มีโอกาสจะได้พบกับปาฏิหาริย์ในชีวิต ช่วงนี้ทำบุญแล้วดีนะคะ หรือจะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ก็มีเกณฑ์จะได้ในสิ่งที่หวัง หรือหากแม้เจ้าชะตาจะต้องประสบกับอุปสรรคปัญหา เจอกับหมู่มารเข้ามาผจญคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกป้องคุ้มครอง จะให้โชคให้ลาภให้ความสำเร็จกับคุณ ยาวๆไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนกันเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงการงาน ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนั้นก็จะโคจรอยู่ในเรือนการงาน ไปตลอดช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้นะคะดังนั้นก็แปลว่าตัวของคุณเองจะมีอะไรให้ต้องทำต้องสะสางเยอะอยู่พอสมควร ชีวิตก็จะไปโฟกัสอยู่กับการทำงานหรือว่าธุรกิจกิจการซะเป็นส่วนใหญ่สำหรับข้อดีนะคะ ถึงแม้ว่างานจะเยอะงานจะหนักแค่ไหน แต่ชาวพฤษภก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแบ่งเบาภาระที่มีค่ะ ใครที่เป็นเจ้านายนะคะ คุณก็มีโอกาสจะได้ลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือแต่อาจจะติดตรงที่นะคะ คนที่เข้ามาช่วยคุณนั้น ช่วงนี้ก็จะพูดมากพูดเยอะ หรืออาจจะขี้บ่นไปบ้าง ก็อย่าได้รำคาญใจนะคะ และการที่มีดาวเสาร์โคจรตั้งรับอยู่ในเรือนการงานนั้น บางทีเนาะชาวพฤษภ คุณก็มีโอกาสต้องไปเจอกับเรื่องของความเครียด แล้วก็ความกดดันในงานที่คุณต้องทำต้องรับผิดชอบค่ะ แต่ว่าโดยภาพใหญ่ภาพรวมแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าธุรกิจการงานกิจการของคุณจะยังสามารถขยับขยายไปข้างหน้าได้ หรือถ้าเจอกับปัญหาใดๆ คุณก็ยังสามารถแก้ไขมันได้นะคะ ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ถ้าช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันติดขัดฝืดเคือง ลูกค้าไม่เข้าร้าน ก็อาจจะต้องลองจุดธูปนะคะ บอกเจ้าที่เจ้าทาง ให้ช่วยดลจิตดลใจ ก็นับว่าจะช่วยให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา สนับสนุนคุณนะคะ ทำให้ยอดการค้าการขายของคุณนั้นจะดีมากขึ้นนะคะ ดวงการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภในช่วงนี้จะโคจรอยู่ในภพลาภะค่ะแปลว่าปากจะพารวย วาจาจะเหนียวทรัพย์ เจ้าชะตาจะได้เงินหรือจะเสียทรัพย์นั้น บางทีมันก็จะขึ้นกับวิธีการพูดของคุณด้วยส่วนหนึ่งนะคะ และเมื่อดาวพุธอยู่ในราศีมีนต้องยอมรับค่ะว่าจะมีมาตรฐานที่ค่อนข้างอ่อนกำลัง ดังนั้นแปลว่าเงินทองที่เข้ามาช่วงนี้ อาจจะเป็นเงินที่ไม่ได้เยอะมาก ไม่ใช่เงินที่ก้อนใหญ่มาก เพียงแต่จะมีเข้ามาเติมเรื่อยๆมากกว่าค่ะเอาล่ะสภาพการเงินการทองของชาวพฤษภในระยะนี้ ก็ถือว่าจะยังมีไหลเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าจุดที่ดีมากๆของคุณในเดือนนี้เนาะชาวพฤษภอย่าลืมว่าคุณมีคู่ดาวพระเกตุพระราหู โคจรอยู่ในลาภะเช่นกันค่ะ แปลว่าทำบุญแล้วได้โชคได้ลาภได้ความสำเร็จ หรือว่าบุญที่เคยทำสะสมมาก่อนหน้า จะนำพาโชคดีๆมาสู่ตัวคุณเอาล่ะใครที่รู้สึกว่าตัวเองโชคไม่มีดวงดีๆก็ไม่เคยมีกับเขาเลยนะคะ ก็แปลว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องไปเสริมบุญเสริมวาสนาไปไหว้พระขอพรนะคะ หรือว่าทำบุญทำทานตามกำลังตามความศรัทธา เพื่อที่ชีวิตที่ติดขัดเคว้งคว้างในตอนนี้จะได้ลื่นไหลสักทีนะคะโชคลาภความสำเร็จเงินทองทั้งหลายนะคะ ก็จะได้หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นนะคะ ถือว่าจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้เปิดประตูแห่งความโชคดีให้กับตัวเองนะคะ ดังนั้นอยากได้อะไรดีๆก็ต้องรีบฉกฉวย รีบคว้าโอกาสให้กับตัวเองกันด้วยนะคะ ดวงความรักเอาละค่ะชาวพฤษภคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ แม่หมอมองว่าคุณจะต้องทำตัวให้นิ่งและก็สงบให้มาก เพราะว่าตอนนี้ดาวคู่ครองของคุณจะเข้าไปโคจรอยู่ในราศีธาตุลม และก็จะเข้าไปปะทะกับดาวเสาร์นะคะ นั่นก็แปลว่าคู่ครองคนรักของคุณในระยะนี้ เขาจะอารมณ์ร้อนจะของขึ้นได้ง่าย และบางทีจะดูไม่ค่อยมีเหตุผล จะปากจัดมากกว่าปกติบางครั้งบางคราวการที่เราเข้าไปอธิบายอะไรก็ตามนะคะ นอกจากจะไม่ฟังแล้ว ก็ยิ่งจะทำให้อารมณ์ของอีกฝั่งหนึ่งจะยิ่งแย่หนักกว่าเดิมได้นะคะ ในหลายคู่ก็ต้องยอมรับค่ะว่ามีเกณฑ์ที่คนรักของคุณ อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรืออาจจะมีอาการบาดเจ็บทั้งจากการทำงาน หรืออาจจะเกิดจากการขับขี่ยวดยานพาหนะก็ได้ค่ะส่วนใครที่ยังโสดระยะนี้ถ้าคุณไม่อยากทนอยู่คนเดียว ก็ถือว่าคู่ของคุณนั้นจะหาได้ตามสถานที่ทำงาน สถานที่ศึกษา หรือบางทีการที่ได้ไปทำกิจกรรมบางอย่าง ก็อาจจะนำพามาให้ได้พบปะพบเจอกันนะคะ ดวงสุขภาพ เอาล่ะชาวพฤษภคะ ช่วงนี้คุณจะต้องระวังเรื่องของการพักผ่อนนะคะ คุณจะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสม เพราะว่าในหลายคนจะมีสภาวะของความเครียดนะคะ จนทำให้คุณจะนอนไม่เพียงพอ นอนไม่ค่อยหลับก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชาวพฤษภเองจะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุ การบาดเจ็บเจ็บตัว อันเนื่องมาจากการทำงานกันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือหากท่านใดนะคะที่ใจดีกว่านั้น จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ